สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการตั้งชื่อเพจนะครับว่าตั้งชื่อยังไงให้มัน น่าสนใจและง่ายในการที่จะทำให้ลูกค้าจดจำและคลิกเข้ามาดูในเพจของเรา เบื้องต้นเนี่ยผมจะเปรียบเทียบกับแบรนด์สินค้าอื่นให้ดูก่อนนะครับ อย่างตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวอาหารเสริมบำรุงกระดูกเบตาแคลนะครับ สังเกตว่าในการตั้งชื่อของเจ้าเพจนี้มีคนถูกใจ 1,500 คนเนี่ยเขาจะมีการตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็ตามด้วยสรรพคุณของเขานะครับเบตาแคล บำรุงข้อเข่าและกระดูก อันต่อมาเป็นชื่อครับ BC เป็นการย่อบำรุงกระดูกฟื้นฟูเบตาแคลภาษาไทยภาษาอังกฤษเห็นไหมฮะ ต่อมาเราลองมาดูตัวอย่างล่างๆครับอีก อันนี้ตั้งชื่อเป็นทางการเป็นเบตาแคลไทยแลนด์นะครับ การนี้ก็ทุนถูกใจตั้ง 11,000 นะครับเพราะชื่อเขาอาจจะดูเป็นทางการเนาะ นะครับ เราลองมาไล่ดูมาเรื่อยๆครับ 1,500 ถูกใจเพจนี้เบตาแคลเบตาแคลบำรุงกระดูกและข้อ ข้างล่างก็เป็นเบตาแคลบำรุงกระดูก สังเกตว่ามันจะมีหลักการการตั้งชื่อง่ายๆครับ คือมีชื่อไทยชื่ออังกฤษ นะครับ แล้วก็มีสรรพคุณนะครับ เพิ่มเติมเพื่อทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าใจสินค้าได้ง่ายขึ้น บางคนอาจจะมีการห้อยเบอร์โทรเอาไว้ เพื่อให้ สะดวกในกรณีที่บางคนอาจจะไม่สะดวกในการแชทคุยต่างๆ อาจจะอยากโทรคุยเลย มีเบอร์โทรเลยก็จะได้เปรียบนะครับ โอเคเบต้าแคลสุขภาพดีทุกวันเห็นไหมฮะเบต้าแคลไทยแลนด์ชื่อเหมือนกันข้างบนเลย แต่นี้มีคนถูกใจแค่4คนเองนะฮะ นี่มีคนถูกใจ 84 คนนะฮะอาจจะเป็นเพจตัวแทนของเขาก็ได้ นะครับเบต้าแคลไทยแลนด์เป็นภาษาไทยเลยเห็นไหมฮะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างแนวทางให้เราดูและทำความเข้าใจก่อนว่า เพจแต่ละเพจนะครับ ก็จะมีการตั้งชื่ออยู่ในกฎเกณฑ์ที่ผมจะแนะนำทุกๆคนไว้ตามนี้นะครับ คือว่า หลักการตั้งชื่อครับ ทุกอย่างจะอยู่ในคอนเซปต์ประมาณนี้เลยนะครับ จะอยู่ในกฎเกณฑ์ง่ายๆ คือข้อที่1เลยก็คือตั้งชื่อแฟนเพจนะครับ หรือชื่อช่องต่างๆของเราเนี่ยเป็นลักษณะของชื่อที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ตรงตามข้างกล่องนะครับ เพื่อที่จะง่ายในการค้นหา เพราะอะไรล่ะ เพราะส่วนใหญ่คนที่รู้จักสินค้าเราอาจจะ รู้จักจากการเห็นกล่องมาก่อนถูกไหมครับ เขาก็จะสามารถ ดูจากชื่อไทยชื่ออังกฤษได้ ถ้าเราตั้งชื่อภาษาไทยอย่างเดียว บางทีเราอาจจะสะกดผิด หรือตั้งชื่อภาษาอังกฤษ แล้วชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยมันค้นหาเจอง่ายกว่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมาเราอาจจะมีการสอดแทรกชื่อบริษัทเอาไว้นะครับ เพราะลูกค้าบางคนอาจจะรู้จักสินค้า เราจากการรู้จักชื่อบริษัท อย่างนี้เป็นต้น แต่ไม่รู้จักชื่อสินค้าโดยละเอียดนักนะครับ ก็จะมีการห้อยชื่อบริษัทไว้ หรืออาจจะเป็นการห้อยเบอร์โทรไว้นั่นเองในข้อนี้นะครับ ต่อมาก็คืออาจจะมีการพูดถึงโรคครับต่างๆ อย่างเช่นเมื่อกี้เราบอกว่าข้อเสื่อมเข่าเสื่อมเห็นไหมฮะ ต่อมาในข้อที่4ก็คือการตั้งชื่อโดยการมีสรรพคุณอ้างอิงติดเอาไว้ด้วย อย่างเป็นบำรุงกระดูก บำรุงข้อเข่าอะไรตะกี้ครับ อย่างของอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ หรืออาจจะตั้งชื่อให้ใกล้เคียงกับสินค้าคู่แข่ง อย่างเมื่อกี้เขาตั้งชื่อว่าอะไรล่ะ ชื่อสินค้าเขาตามด้วยสรรพคุณถูกไหมครับ เราก็ใช้วิธีเดียวกันเลย เปลี่ยนเป็นชื่อสินค้าเราตามด้วยสรรพคุณแบบเดียวกันเลย นะครับ หรืออาจจะมีในข้อสุดท้ายคือข้อที่ 6 เราจะใช้คำฮิตต่างๆ ซึ่งเป็น เทคนิคที่จะทำให้ ถูกเจอง่ายขึ้นในช่วงเวลานั้นๆ ที่เป็นกระแสนั่นเอง นะครับ นั่นคือหมายความว่าตรงนี้ก็จะช่วยให้เพจของเราเนี่ยถูกจำง่ายขึ้น หรือถูกค้นหาและเจอง่ายขึ้นนั่นเองสำหรับใครที่ ยังคิดไม่ออกว่าจะตั้งชื่อเพจยังไงให้น่าสนใจ ลองดูคลิปนี้แล้วเอาเป็นแนวทางได้นะครับ หรือใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติม ในเรื่องการตั้งชื่อ หรือในเรื่องการคิด คอนเซปต์ต่างๆ ในเพจของตัวเอง ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้ แล้วก็ผมจะมาตอบให้กับทุกๆคำถาม โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ